โอ้ยกลัวกลัว
ไม่ต้องกลัวอะให้น้องนี่ไงแม่พามา
เอาเอาไอ้นั่นสิ เอาหญ้าสิ เอาหญ้า เอาหญ้าเอาหญ้ายาวๆ
เคยเห็นเคยเห็นแต่จิ้งจกกับจิ้งหรีด
เอาหญ้ายาวๆลูก
เคยเห็นแต่จิ้งจกกับจิ้งหรีดนะครับ
มันทะเลาะกันแล้วจะกินข้าว
อืม
แกะสิลูกแกะแกะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวสิลูก
แกะแกะ
แกะหญ้า
ให้ทีละต้น
แกะกันแกะกัน
อ๋อต้องแกะแกะเสร็จแล้วไปปลูกใช่ไหมฮะ
แล้วก็รดน้ำ
<laughs> แล้วแล้วน้ำ
ให้น้อง
วันนี้เป็นรางวัลของหนูนะครับอ่าวิธีการให้ให้ยังไงดูถึงไหมจุ่มลงไปในน้ำเลยลูกจุ่มเลยจุ่มในน้ำจุ่มเลยจุ่มลงอีกจุ่มลงอีกจุ่มลงอีกอ่า นี่เลยง่ายนิดเดียวจุ่มลงไปลูกจุ่มลงไปในน้ำเลย จุ่มจุ่มลงไปในน้ำเลย จุ่มลงไปในน้ำเลยเอาหนอนช่วยเลยเอาเอาเอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันจุ่มทำให้เขาดู
โอ้ ย
ทำให้เขาดูทำให้เขาดูเออเออจุ่มลงไปลูกจุ่มเลยจุ่มเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก นะครับเยี่ยมมากเลย
อาหารข้างในคืออะไรคะอาจารย์
อ่าเป็นอ่าเป็นเป็นอาหารอาอาหารเม็ดเป็นอาหารปลาแต่เราทำให้ให้เป็นให้ให้บดแล้วก็เป็นน้ำผสมน้ำเพื่อให้เขาได้ได้ได้มีลีลาในการกิน
อ๋อ ได้กินอ๋อ
นะครับเช้านี้เขากินอาหารไปแล้วนะสัตว์ทุกชนิดตอนเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงเราให้อาหารเขาไปแล้ว
ค่ะ
แล้วกลางวันช่วงกลางวันก็อย่างนี้แหละบุฟเฟ่ต์อย่างที่มาเย็นบุฟเฟ่ต์กันเลยนะครับแล้วก็ตอนเย็นเราก็ให้อาหารกินเลยนะครับมันเป็นแบบนี้เลยครับ
อืม
แบบนี้ค่าอาหารเท่าไหร่คะ
อ่าแบบนี้ก็ยี่สิบบาทครับแต่ถ้าเป็นสามอย่างจะเป็นอะไรก็ได้รวมกันห้าสิบบาทจะลดอีกสิบบาทนะครับประมาณนั้นเลยืเดี๋ยวถ้าไม่ไม่มีเจ้าหน้าที่ก็หยอดตู้เอานะเจ้าหน้าที่ไม่อยู่แล้วไม่ได้ก็หยอดตู้เอาอย่างนี้ประมาณอย่างนั้นเลยนะครับ
อ ม อ๋อค่ะ
โอ้
แล้วให้นกกระจอกเทศหน่อย
โอ้โห
น้องเขาขอน่ะ
อืม ตกใจ เคี้ยวบ้างดิ
<laughs>
อุ้ย
ได้กินเยอะแล้วอ่ะ
พอแล้ว ไม่กล้าให้ว่ะ
มอ มอมอมอ
อันนี้หนูกินยังไงอะลูก
เอามีมีแครอทไหมแครอทเหลือไหม
หมดแล้ว อยากอย่างง้ำมือพกเข้าไปนะ
<laughs>
กินยังไงอะ อ่ะ
โยนไปเลยลูกพี่มิว
ไม่รู้กินยังไงอะ
<laughs> เขากินหมดหญ้าก็กินเมื่อกี้เขาเอาหญ้าให้กิน
อ่ะ นี่นี่ อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะ อันนี้ไม่กินเหรอ หมดแล้วอ่ะ
โห กินไปทางดุ้นเลย
หมดแล้วอ่ะ
โอ้กินได้กินได้กินได้
อันนี้เขาให้แบบ hardcore มาก
<laughs> ยายกลัว แม่หวานหวานนาหรือไง <laughs> พอแล้วไปไปเขาไปกันไหนหมดแล้วเนี่ย หืม อืม
อันนี้เหมือนเป็นแกะแต่เขาโกนขนออกไปแล้วอ่ะ
ใช่เหรอลูก
ไม่รู้
แพะเปล่า
แพะเหรอหนู
เออแกะแกะแกะเออแกะแกะแกะเออแพะนั่นแหละแพะแพะที่มันเป็นเขาไอ้ไอ้นั่นน่ะงอเขาเรียกอะไรนะ
แพะแหละร้องอย่างเงี้ย
เออแพะอะไรลูก ถ้าแกะมันต้องขนฟู
แกะอยู่ตรงนู้น
เออ เราไปอินเสิร์ตแกะกันมา
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดีใจ
อืม อ่ะนะ
วิ่งมาใหญ่เลย ทำไมคะ อืมเออวิ่งมาวิ่งมา หมดแล้วอ่ะลูกอ๋อเดี๋ยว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 เมียวป้อนที่มือป้อนจิ อ่ะเดี๋ยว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 
โอ้ยน่ารักจังเลย
ลูกล่ะ ลูกไม่อยาก
หมดแล้วอะค่ะ
ลูกอยาก
หมดแล้วลูก
หมดแล้ว ดูขนสิ
อืม ยำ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 
เคยเห็นแต่ในการ์ตูนในหนัง
ยำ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 
จับได้ปะขอจับได้ปะ
ขอจับจับได้ไม่กัดหรอก
ขอจับได้ไหม ดมด้วย ขอจับหน่อยนะขอจับหน่อยอ้าว
อย่ากล้ากลัวจับเลย
จับหน่อยนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละถ้ากล้ากลัวเขา <laughs> เออเลียเลียเลีย
โอ้ยขน
จับน้องไหมอ่ะ อย่าร้องสิน้องตกใจ
หนูกลัว
กลัวทำไมอ่ะเนี่ยจับเลยเนี่ยเนี่ย
แม่จับของหนูสิ
อ่ะจับอ่ะแม่พาจับ อืมเห็นไหม
น่ารักงั้นเจ้าเจ้า
จีอยากออกกล้องไหม
ขอจับได้ไหม
อืม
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 น่ารัก
เออตามเป็นขีดๆอย่างนั้นเนาะ
อืม
อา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 
ว่าไงจ๊ะหมดแล้วว่ะ
<laughs> อะไรลูก
ขนอันนี้เขาเอาไปทำเป็นขนเสื้อ
ใช่ กับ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  ไปเลยลูกเดินได้เลย อ่ะเดินไปเลยเดินไปเลย
หนูจะเอาอะไรพูด
งอนงอน
เดินเปล่า
เข้ากล้องเหรอเข้ากล้องเหรอครับ อืม <laughs> เอาคันเอาดูคันคัน
ลูกเกาเกา
อืม
ดูคันคันคันจริงจัง
<laughs> เอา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 เกาเอาเกา เอา
แม่อันนี้ขี้มันหรืออะไรเนี่ย ไม่มีอาหารมันแล้ว
ขี้มัน ใช่อาหารหมดแล้ว เข้ากล้องหน่อยชี้ ตามันง่วงนอนเนาะ ทำอะไรลูก
มั่นใจถ้าผมให้ลองลองไหม ผมกลัวใช่ไหมแต่ผมลองให้ดูได้เดี๋ยวให้ตัดสินใจเองนะ อ่านี่นี่นี่ไม่ต้องแย่งกัน อ่านี่ไม่ต้องแย่งกันนี่นี่นี่
ไม่ใช่อาจารย์ถามว่าเร็วๆว่าไม่นานเนี่ยผมจะไปถ่ายรายการรายการ
ถ้าเขาฟูจะแทง
แล้วครูเวลาเขาตก
แต่แต่ว่าเขาจะเขาไม่สะบัดขนนะ แอบเหรอแอบเหรอ อันนี้เร็วมานี่เร็ว
เราดูให้เราตามให้ให้อยู่กับให้เราเปิดพัดลมอ่ะนั่นแหละ คนอื่นจับได้นะ อ่า ลอง ได้มาดิมาดิอ่าคือคือการเรียนรู้เนี่ย
<laughs> ดูดูดูท้อง อืม
ไปไหนลูกมานี่มา ไปไหนลูก หาไปไหนมานี่ อืมเดินเดินเดินกลับเดินกลับกันชีวิตอิสระโอ้ยโชว์โชว์นี่โชว์เป็นไงเล่า
นี่ตัวนี้สวยตัวเมีย
นี่นี่ตัวเมียนี่คุณคุณผู้หญิง ไปไหนลูก ไปไหนกลับแล้วเหรอ กลับแล้วโอ้มาอีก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 